อีเวนต์สงกรานต์ไทยที่ญี่ปุ่น รอบนี้พามาทัวร์ที่คาวาโกเอะจังหวัดไซตามะ จะบอกว่าเขามีประกวดนางสงกรานต์ไทยด้วยนะ จะบอกว่าน่ารักทุกคนเลย แล้วก็คนก็คือประมาณนี้ เดินได้แบบสะดวกสบายสุดๆ แล้วก็มีนวดแผนไทยด้วย บูธก็จะประมาณนี้มีบูธอาหารแล้วก็บริการโอนเงินแล้วก็อื่นๆ มากมาย หรือว่าใครอยากทำบุญทำสังฆทานก็ทำได้เช่นเดียวกัน และนอกจากนี้เขายังมีโชว์ของญี่ปุ่นเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น แล้วก็ปิดท้ายด้วยการรำวงนะคะ ปีนี้ก็คือคุณมะม่วงนะคะ มาเป็นพิธีกรให้เราด้วยคือแบบสนุกสุดๆรำวงปวดตัวก็มานวดไทยกันต่อได้ หรือว่าจะมาร่วมกิจกรรมที่บูธ SBI Remit ของเราเป็นเกมกบกระโดดเช่นเดิม แล้วก็มีของรางวัลแจกจุกๆ เหมือนเดิมเลยค่ะอันไหนมีใครมาที่บูธเราได้ของขวัญรางวัลอะไรกันไปบ้างมาเม้นบอกกันได้นะคะ และใครอยากให้เราไปทัวร์ที่ไหนหรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็บอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะ และอย่าลืมโอนเงินกลับไทยต้อง SBI Remit นะจ๊ะ